สวัสดีครับ ช่วงนี้ใครๆก็ บอกรักคนอิสาน พรรคการเมืองไหนๆก็ รักคนอิสาน แม้แต่สื่อบางสื่อ ที่อ้างตัวเองว่าเป็นสื่อชั้นนำ ก็ยังรักโพอิสาน กระดีกระดาเมื่อโพอิสานบอกว่า พิธา มาอันดับหนึ่งว่าที่นายก อันดับสองพรรคเพื่อไทย ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่พอมามีโพอื่น บอกว่าลุงตู่มาที่หนึ่ง มันก็รับไม่ได้ สร้างเงื่อนไขชงนสนเท่ว่ามาได้อย่างไร นี่คือ คนที่อ้างว่าเป็นสื่อชั้นนำ แล้ววันก่อนเขาวิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าที่นายก บอกว่า สายจากพรรคเพื่อไทยแง้มว่า ผู้ที่มาจากผู้ที่จะมานั่งว่าที่นายกของพรรคเพื่อไทยนั้นคือมิสเตอร์พี คือผู้ที่ มีอักษรย่อว่าพอพาน ตอนแรกลุงก็ได้ยินก็ตกใจ นึกว่าทักษิณจะเอาใคร หน้ามืดตามัวถึงกับจะเอาโอ๊คพานทองแท้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหรือ แต่เมื่อมาดูเงื่อนไข มาดู คำที่ แง้มออกมาที่บอกว่า มิสเตอร์พีพอพานคนนี้อายุเจ็ดสิบปี มีพี่น้อง สามสี่ คนก็มีอักษร ขึ้นต้นด้วยชื่ออักษรว่าพอพานทั้งนั้น แถมยังมีลูก มีชื่ออักษรพอพานอีก แล้วอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะไปหมด พูดมาแค่นี้ ใครบ้างไม่รู้ว่าพอพานคนนั้นคือ เพรียวพันธ์ดามาพงศ์ อันนี้ไม่ใช่วิเคราะห์ นี่คือเกม เกมรับใช้พรรคการเมือง มันก็คือวิธีการโยนหินถามทาง เรียกเรตติ้งให้กับพรรคการเมือง จะสร้างมิสเตอร์พีจะสร้างพอพานอักษรย่อให้มันยุ่งยาก ยากมากเกินไปเดี๋ยวชาวบ้านก็ไม่เล่นด้วย มันจะทำให้เกมมันกล่อย และก็แง้มมาเยอะแยะ เพื่อให้ชาวบ้านเขาสนใจ สนใจในพรรคการเมืองนี้ นี่แหละสื่อ สื่อที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของพรรคการเมือง มันไม่เห็นจะมีการวิเคราะห์อะไรตรงไหน นี่คือการร่วมไม้ร่วมมือกัน สร้างเกมขึ้นมาเพื่อเรียกเรียกเรตติ้งให้กับพรรคการเมือง มันไม่ไม่มีอะไรใหม่ ที่บอกว่าใครๆก็รักคนอิสาน เรื่องนี้ มันมีมาช้านาน ใครๆก็รักคนอิสาน หิ้วกระเป๋าจากกรุงเทพ ไปอิสานก็เพื่อบอกรักคนอิสาน เพื่อจะเป็นสสภาคอิสาน นั่นก็คือสมัย ก่อนโน้นที่เขาเรียกว่าโรคร้อยเอ็ดซึ่งมันระบาดไปทั่ว ในภาคอิสาน หากเราย้อนลึกเข้าไปอีก ย้อนไปถึงสมัยที่เราก่อสู้กับสงคราม สงคราม โจรก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และภูมิภาคไหนล่ะ ที่มันเกิดสรภูมิการรบมากมาย จนเกิดวีรบุรุษนากงนาเกอะไรขึ้นขึ้นมาก็ภาคไหนล่ะ มันก็ภาคอิสาน เห็นไหม แม้แต่คอมมิวนิสต์เขายังบอกรักคนอิสาน เขาต้องการแรงงานจากคนอิสาน ต้องการแนวร่วมจากคนอิสาน มันถึงเกิดสมรภูมิรบมากมาย นั่นคืออดีต แล้วมาถึงยุคของ การหาเสียงของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ พลเอกชวลิตยงใจยุทธหาเสียงว่าอะไร เขารักคนอิสานว่าไง เขาบอกว่าเขาจะทำให้อิสานเขียว แล้วเป็นไง ถ้าอีสานไม่เขียว พลเอกชวลิตบอกว่าจะกระโดดน้ำโขง แล้วตอนนี้มันเขียวหรือยัง พลเอกชวลิตไม่มีกำลังวังชาที่จะกระโดดได้แล้ว อิสานก็ยังไม่เขียว นี่คือ ความรักที่มีต่อคนอีสาน หากย้อนกลับไปอดีตอีก ที่ลุงพูดถึงคอมมิวนิสต์ สมัยก่อนมีพรรคการเมือง มีพรรคการเมือง ที่มีอุดมการณ์แนวร่วมแบบสังคมนิยมนั่นก็คือนิยมคอมมิวนิสต์นั่นแหละพูดกันตรงๆแล้วมันเกิดที่ไหน มันก็เกิดที่ภาคอิสาน มีสสที่ไหนบ้างก็มีสสแต่อิสาน เห็นไหมครับว่าการรักคนอิสานนั้น มันได้ผลดี ใครๆก็รักคนอิสาน พลเอกชวลิตก็รักคนอิสาน ถึงขนาดบอกอิสานต้องเขียว ยิ่งมาถึงยุคของทักษิณชินวัตร ยิ่งแล้วใหญ่ นี่ผูกขาด สัมปทานรักคนอิสานแต่ผู้เดียว ทำเป็นธุรกิจ รักอย่างเป็นกอบเป็นกำ รักอย่างมีขั้นมีตอน คนอื่นเขาบอกรักเป็นครั้งครั้งคราวคราว ช่วงหาเสียงเลือกตั้งเขาก็ไปบอกรักกัน แต่ทักษิณไม่อย่างนั้นทักษิณเขามองการไกล มองการไกลว่า ต้องยึดตรงนี้ให้ได้ ต้องยึดตรงนี้เป็นของตัวเองให้ได้ การบอกรักคนอิสาน จึงไม่ได้ทำผ่านจากปากของตัวเองเท่านั้น มันต้องทำแบบธุรกิจ มันต้องมีผู้ไปถ่ายทอด มีหัวคะแนนมีสส ไปพูดไปย้ำไปเตือน บอกว่าทักษิณรักคนอิสาน นี่คือ รักแบบผูกขาดเรียกว่ามีสัมปทานมาตลอด ไม่แบ่งให้ใคร ผูกขาดแต่ผู้เดียว แล้วเป็นไง รักกันแบบไหน ถึงยุยงส่งเสริมให้มีการเผาศาลากลางจังหวัดกันกี่จังหวัด ในที่สุดใครเดือดร้อน มันก็คนอิสาน ที่หลงเชื่อ มีตายมีติดคุก นั่นก็ หลงลมปาก หลงลมปากหัวคะแนน หลงลมปากสสบอกว่านายคนนั้น รักคนอิสาน ย้ำแล้วย้ำอีก แต่ไม่ลืมหูลืมตาดูว่าพฤติกรรมที่นายคนนั้นแสดงออกนั้น มันแสดงออกถึงว่าเป็นคนรักคนอิสานจริงๆหรือเปล่า มีใครคิด มีใครตระหนักถึงข้อนี้บ้าง มันก็ไม่มี มันก็ชื่นชมนิยมยกย่องกัน เป็นกระแส พูดตามเชื่อตาม ที่เขาหลอกลวง นั่นคือการรักแบบ สัมปทานผูกขาด แล้วตอนนี้ ตอนนี้มีพรรคการเมืองใหม่ พยายามไปบอกรักคนอิสานอีก บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย จะเปลี่ยนแปลงดินแดนอิสาน ที่เป็นดินแดนที่ห้ามการพัฒนานะก็ว่า มันจึงต้องขึ้นอยู่กับคนอิสานเอง ว่าจะรู้จะเข้าใจในความรักไหม รู้ไหมว่าใครรักตัวเองจริง รู้ไหมว่าใครบอกรักตัวเองก็เพื่อจะ หาคะแนนเสียงจากตัวเอง และคนอิสานรู้ไหมว่าตนเองนั้นคือขุมทรัพย์มหาศาลของนักการเมือง ทุกพรรคการเมืองมันจึงมุ่งสายไปที่ภาคอิสาน หวังชนะในพื้นที่ภาคอิสาน เพราะมีสสมากที่สุดในประเทศไทย นั่นหมายความว่า หากชนะภาคอิสานได้ ครองใจคนอิสานได้ เท่ากับว่าการชนะ ในการเลือกตั้งนั้น เลยครึ่งแล้ว และคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่ บอกว่าตนเองมีหัวก้าวหน้าหัวก้าวไกล มันก็ลองคิดดูว่า มันจะก้าวไปทางไหน มันจะก้าวไปไหนได้ ประเทศชาติจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อ มีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ประคับประคอง ให้ประเทศเดินหน้าไปได้ นั่นก็คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมของคนในชาติ และคนรุ่นใหม่พวกนี้ มันมีความคิดต่อวัฒนธรรมเก่าๆอย่างไร มันบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย แต่มันจะทำลายวัฒนธรรมเก่าๆของประเทศไทยทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดไป นี่ มีประเทศไหนก็พัฒนาชาติบ้านเมืองแบบนี้บ้าง ชาติเกิดขึ้นใหม่ไม่มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ ก็ก็ยังสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ เพื่อ เป็นโซ่คล้องใจประชาชนของเขา เดินหน้าไปด้วยกัน แต่พวกนี้มันสร้างความแตกแยกสร้างความแตกสามัคคี แล้วมันบอกว่าจะพัฒนาประเทศชาติ ดูอย่างวัฒนธรรมเก่าๆที่เราเรียกลุงป้าน้าอาพี่ป้าน้าอาอะไรพวกนี้ ปู่ย่าตายาย ที่วัฒนธรรมเราก็เรียกผู้หลักผู้ใหญ่ เรียกบุคคลแบบเครือญาติ นั่นคือวัฒนธรรมของไทย และพวกนี้มันหาเสียงเคยบอกว่าไง มันบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันไม่มีลุงป้าน้าอา บางคนหนักไปอีก แม้แต่นักวิชาการ ก็ยังออกมาพูดยังออกมาบอกว่า ลูกไม่ต้องการจะเกิด เพราะฉะนั้นลูก ไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เพราะความที่เกิดมานั้น ไม่ได้เป็นความต้องการของลูก นี่เขาไม่รู้ว่า มันไปศึกษาเล่าเรียนกันมาอย่างไรถึงมาเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยได้ มีชาติไหนเมืองไหนก็สอนกันมาแบบนี้ เดรัจฉานยังรักหมู่เหล่าของตัวเอง ยังรู้จักพ่อรู้จักแม่ของตัวเอง และนี่เราเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์มาสอนให้คน ไม่ระลึกบุญคุณแม้แต่บุญคุณของพ่อแม่ อย่างนี้ มันเป็นความคิดที่ผิด ความคิดที่แปลกประหลาดสำหรับคนที่เป็นมนุษย์ แล้วอย่างนี้ อย่างนี้มันจะพัฒนาบ้านเมือง จะเปลี่ยนแปลงประเทศชาติจะเดินก้าวหน้าไปได้อย่างไร ซึ่งลุงก็เคยบอกไปแล้วว่า ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้ง เรื่องการโจมตีให้ร้ายสถาบันนั้นตอนนี้เริ่มเพลาๆเพราะพวกนี้มันนกรู้ มันรู้ดีว่า ประชาชนคนไทยนั้นยังยึดติดกับวัฒนธรรมของชาติไทยอยู่ มันจึงเพลาๆไม่บุกในเรื่องสถาบัน มันกลัวจะเสียคะแนนเสียง นี่ นี่แหละที่คนอิสานต้องรู้เท่าทัน ต้องคิดต้องวิเคราะห์เอาด้วยสมองตัวเอง อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังหัวคะแนนอย่าไปฟังสสของตัวเอง ให้ดูว่า แท้จริงแล้วพวกนั้นเป็นสส พูดเพราะอะไร พูดเพื่อผลประโยชน์ของใคร เป็นผลประโยชน์ของชาวอิสานเองหรือเป็นผลประโยชน์ของนักการเมือง ที่มันรวมหัวกัน มันถึงอยู่ที่ คนอิสาน คนอิสานต้องคิดด้วยตัวเอง คงจะไปหวังพึ่งสมองใครให้ช่วยคิดแทนไม่ได้ ต้องรู้ด้วยตัวเองว่าใครคนไหนที่มันรักตัวเองจริง ใครคนไหนที่บอกรักตัวเองก็เพียงเพื่อหลอกใช้ตัวเอง หลอกเอาคะแนนเสียงของตัวเอง ไอ้นี่คนอิสานต้องคิดเอาเอง อดีตที่ผ่านมา มันคงเป็นบทเรียน มันคงเป็นหลักสูตรที่ คนอิสานจะสรุปได้ด้วยตัวเอง สวัสดีครับ